สวัสดีครับผม กินข้าวเที่ยงนำกันครับผมพี่น้องกับทีมงานสายล่ามื้อนี้
เป็นแนวแบบ
ตำบักหุ่งกับอัน อู๋ปลาข่อนครับผม วันนี้อยู่กับสายล่าเสี่ยหมูครับ ผู้บ่าวเจมส์ครับผม แล้วก็มีบ่าวออยครับผม อันนี้ลูกน้องครับผม ที่แตกแล้วแล้วบ่กินน้ำหมู่ มาครับผมมากินตำบักหุ่งกันนี่ แซ่บ
ใครอยู่
อยู่
ไอ้เจมส์ก็ว่ากองอยู่กัน
นั่นเสี่ยหมู วันหยุดครับผมมื้อนี้ กินตำบักหุ่งข้าวเที่ยง แซ่บๆนำกันครับผม
คนเบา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 คำเฮาว่ะ เขาบอกเองเขาบอก
วิดีโอ เออปูดองพร้อม
แต่เก่งนะพวกเนาะเบาผู้เดียวเนาะ
อ๋อจุดไหนคือแบบเก๋มึงแม่เต็มเนื้ออยู่ห่า
ผู้สาวเลยผู้สาวเลยมาส่งว่า เสียงแบบม่วนเลย
คนนั่งข้าง
คนตั้งขา เขามารถยนต์พวกนี้
เขาใช่บ่
พวกของ มารถยนต์มาสองคน
มอไซค์จักรยานยนต์ด้วย
อู้ยำใบมาผมปากเลยมันหายำเลย
เสียบอดินเนี่ย
แล้วเสียหมูมาเนี่ยเชื่อป่ะ
แบบ
มาทาง
ไอ้แรมนะก้อนให้จักใบว่ะ
มันมาจอดเลย
ทำยังไงครับผม
มาส่งเลยว่ะ เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาให้เราขึ้นมาแล้วแบ่งมาให้เรา
ตาไปอยู่เนาะ นี่หอดเลยป่ะ
ขี่รถเพื่อนเจ้
ขาดดินกันครับเหมือนขาดดินกัน
<laughs> ขาดินกันน้องตาผม
มึงเฮ็ดไกลกูนะฮะหนาละมึงเฮ็ดไกลกูสี่สี่มึงแหงมึง
มื้อนี้สายลาบ่อยลาครับผม
ลาบบักหุ่ง
แห้งเผ็ดบัด
เอาหันเนาะ
ฮะ
โอ้เหงื่อแตกได้ว่ะ
ใช้ตำมะขามเนาะ
ถ้าเราแย่งแล้วถือไปเหือแตก
เปรี้ยวกามที่มาตามเอ้ยเปรี้ยว กินอยู่ตำบักซีดา
ใช้เตาหุงแล้ว สวด อือหือ
ใส่ใน YouTube กูบ่เห็นว่ะ
ผู้เอาไทยบาท
ว่าไทยบาทบ่
ทีมงานสายล่า
น้ำใส่ตอนน้องไก่ตีว่ะ
บ่
แต่จุดมือ
เจ็ดตอนซื้อมา20,000น่ะพ่อตายว่า
จะตอนวะ
ราคาลงเนาะ
โควิดไปตีไว้เออ
200อยู่นี่
จำอยู่
โอ้ยเหงื่อแตกเลยว่ะ
ไงลูกแกงแง่งหาว่ะ
บ่าวไทบ้านอีหยังก่อน
บ่ ชื่อช่องบ่ อีสานบักหล้าคำแพง ช่องเก่าข่อย
บักตาเอ้ย ไปไถขนาดความมูล
เขียนแต่บักกีตาร์เนี่ยในช่องเนี่ยเนาะ
โอ้ย บักกีตาร์ดังเด้ ไปไสมีคนทักเนาะ พวกนี้ตัวอยู่ยูทูบซั่น
เวลาตาไก่
ว่าเมื่อกี้พาชีวิตไม่ตกด่างเนาะ
กีตาร์ไถหน้าเนาะ พี่การจะอันใส่หมวก ใส่ของสันหมูมาไง
ยินบ้านพี่น้อง
โอ้ย ฮ้อนเลย อูปลากระเสียบครับผม
เขาตั้งอย่างใส่เนาะ
อูปลากระเสียบครับเบิ่ง
เขาก็
ดูจักบาทกูดู
อูปลาเขาก็ปิดพวกแห้งสดเลย
กิน
ไม่เกี่ยวแต่เขาผ่าว่าเพิ่นนี่
เบิ่งครับผมนี่ ลูกโดดพร้อม
นี่พวกกันเนี่ยเห็นหอดมั้งล่ะ
ใส่ลูกโดดพร้อม อูปลา ปลาเข็ง ปลาคอ อื้อหือ
เสียบหมูเนี่ย
กินสมอยาก ตำบักหุ่ง ทำยังไง บึบ เฮ้ย
กินเบิดหมูของแข็ง
นะ
บอกให้รสดีอ่ะ คุกกิน
น้ำกับเกลือตัวยังแซ่บ ยังเข้ากัน สมกับเข้มตัดกันดี เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพลูกน้อง เอาละครับผม มื้อนี้มากินตำบักหุ่งกับอูปลาอ่างพี่อ่างน้อง ให้ได้เบิ่งได้ชมกัน ของทีมงานผู้บ่าวไทบ้าน
เราที่คัน
ทีมงานสายล่า
คันยอดไล่ร้ายแต่ขาไก่จะกินมาข้างล่างนี่ อ่ะ คันคนแก่ คนแก่นะนี่ขาไก่จะกินครับนี่ หมด 20,000 นี่
ไก่ตัวละ 20,000
โจ้
สำหรับวันนี้ก็คือสิฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปของทีมงานนะครับผม วันนี้สำหรับทีมงานสายล่าก็คือสิฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ครับผม